เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ อาคารศูนย์เรียนรู้โถงช้างเอราวัณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง นำส่วนราชการ และพสกนิกรอำเภอคลองหลวง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานสงฆ์ โดยนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ประธานในพิธี ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งน้อมถวายพานธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน
ขอเรียนเชิญครับ
รวมทั้งเป็นการเสริมสิริมงคล ด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ
สาปิ่นโตภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและส่วนหัวหน้าส่วนราชการ
สา
ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ก็ได้นำส่วนราชการและพสกนิกรอำเภอคลองหลวง
ครั้งที่เราได้
ตักบาตรแด่คณะสงฆ์
ตักบาตรนะครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ครั้งหนึ่งบุญกุศลก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วซึ่งกันและกัน
แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
พุทธบริษัทสี่ได้นะครับ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า สังฆทานนั้นเป็นประมุขของผู้
พุทธศักราช 2567 เพื่อน้อมถวายบุญ
ประดิษฐ์จิตตวโรเจ้าอาวาสวัดเกิดการอุดม
พระองค์ท่านนั้นมีพระชนมายุยิ่งยืน
จากการตักบาตรถวายแด่พระองค์ท่าน
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
เพื่อให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ
ปวงชนชาวไทยไปตราบนานเท่านานนะคะ
มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็ง
ตอนนี้นะคะพี่น้องชาว
สันติธโรเจ้าอาวาสวัดลาหารนะครับตั้งแต่ท่านประธานพิธีเลยครับ
แรง ปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพาน พระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญต่อพสก
สราเกตอินในอำเภอคลองหลวง
แก้ว
นิกรชาวไทยสืบต่อไป
รองนายกอบตคลอง 5นายธัญญาคลองหลวงคลอง3ของเรา